สวัสดีครับ วันนี้ครูนายจะมา review ฟอร์มค่าตอบแทนฉบับ 11 แบบอัตโนมัติ ข้อดีนะครับ คือกรอกข้อมูลครั้งเดียว พิมพ์เอกสารได้ตลอดไม่ต้องมาแก้ไขนะครับ เรามาดูหนังสือต้นฉบับนะครับของฟอร์มค่าตอบแทนนะครับ ด้านบนนี้จะเป็นเอกสารแนบท้ายนะครับ ตามข้อ 11.6 นะครับ มาดูส่วนที่2นะครับ ส่วนที่2จะเป็นฟอร์มค่าตอบแทนฉบับ 11 นะครับ จะมีเพิ่มขึ้นมา1บรรทัดนะครับ คือหน่วยบริการนะครับ ฉบับ 8 ตรงนี้จะไม่มีนะครับ ในรายละเอียดส่วนอื่นๆก็คงเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนด้านท้ายนี่เป็นลายมือชื่อรับรองเอกสารแนบนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับฟอร์มนะครับ เรามาดูรายละเอียดฟอร์มอัตโนมัติกันเลยนะครับ จะมีชีตทั้งหมด 6 ชีตนะครับ เป็นชีตกรอกข้อมูลของเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะครับ กรอกข้อมูลเฉพาะสายแพทย์นะครับ ก็ preview เจ้าหน้าที่ทั่วไปนะครับ แล้วก็ preview สายแพทย์นะครับ ก็ข้อมูลทั่วไปนะครับ แล้วก็เบื้องหลัง Function Excel ที่ใช้เขียนโปรแกรมนี้นะครับ มาดูกรอกข้อมูลของเจ้าหน้าที่ทั่วไปก่อนนะครับ ก็ลองกรอกเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้เป็นชื่อผู้รับบริการนะครับ ตัวอย่างเช่น นายภูพีพีคิดนะครับ นายภูพีพีคิด ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้ตรงลูกศรชี้ลงนี้เลือกได้เลยนะครับ คลิกแล้วเลือกได้เลยนะครับ มีตำแหน่งให้เลือกนะครับ ในส่วนท่านใดที่ไม่มีก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมขอเลือกเป็นเจ้าพนักงานเภสัชกรรมชำนาญงานนะครับ ปฏิบัติงานที่ก็เลือกได้เลยนะครับ โรงพยาบาลนะครับ โรงพยาบาลอะไรก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ เช่นโรงพยาบาลเพชรแก่งนะครับ อันนี้ไม่มีนะครับ สมมุติขึ้นมานะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ การจัดระดับนะครับ เป็น จัดระดับเป็นพื้นที่ปกติ 3 แล้วกันนะครับ ต่อไปในส่วนของฝึกเพิ่มพูนทักษะนะครับ ปีที่ 1 อันนี้เป็นส่วนของแพทย์นะครับ อันนี้จะกรอกไม่ได้นะครับ ล็อกเซลล์ไว้นะครับ มาข้ามมาส่วนที่ 2 เลยนะครับ สถานที่ปฏิบัติงานนะครับ ปฏิบัติงานที่ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ พยาบาลถ้าที่เดียวกันก็พิมพ์ไปได้เลยนะครับเพชรแก่งนะครับ จังหวัดนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับจัดระดับเหมือนเดิมนะครับ ปกติ3นะครับ ปฏิบัติงานวันที่นะครับวันเริ่มต้นนะครับก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ในรูปแบบวันวันเดือนเดือนปีปีนะครับ เช่นวันที่1นะครับก็01นะครับ slash เดือนมิถุนายนนะครับ06 slash พ.ศ. 37นะครับ Enter นะครับก็จะได้วันที่เดือนที่ต้องการนะครับ ในส่วนของวันสุดท้ายนะครับจะแสดง ของวันที่ วันสุดท้ายของเดือนนะครับ นี่เป็นเดือนมีนานะครับก็จะแสดงวันที่31มีนานะครับคอมจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับตรงนี้เราไม่ต้องไปแก้เลยนะครับ ในส่วนของถ้าผู้ท่านใดนะครับปฏิบัติงานมากกว่า1แห่งนะครับก็กรอกข้อมูลเข้าไปได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นโรงพยาบาล แก่งเพชรนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพชรบุรี ที่ ปกติ2แล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ในส่วนของวันที่ตรงนี้ก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับเช่น เป็นวันที่31ครับ 11เดือน พฤษภาคมนะครับ 2550นะครับกด Enter นะครับ ตรงนี้คอมจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับในส่วนข้อที่3นะครับเราไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยนะครับ สำหรับ เจ้าหน้าที่ใดที่การทำงานปฏิบัติงาน ไม่ต่อเนื่องนะครับเช่น ไป ศึกษาต่อนะครับหรือว่าลาออกแล้วกลับเข้ามาทำงานใหม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไปศึกษาต่อนะครับตรงนี้จะ ขาดไป3วันนะครับ เป็นวันที่3นะครับ เดือน มิถุนายนนะครับพ.ศ.
2550 อย่างนี้นะครับ ให้เรามากรอกวันที่ สมมุตินะครับสมมุติวันที่เอานะครับมันจะขาดไป2วันนะครับ ตรงนี้เราสมมุติวันที่เริ่มต้นนะครับตรงนี้2วันก็บวกเข้าไปนะครับ ก็เป็นวันที่3นะครับ 03/06 นะครับ 06/50 นะครับตรงนี้จะได้ วันที่จริงนะครับตรงนี้ผมเพิ่งมาเจอปัญหาทีหลังนะครับผมไม่อยากมารื้อตรงนี้นะครับก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ขอโทษ เป็นตรงนี้เป็น03นะครับ 03 06 37นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับจะได้วันทำงาน ตรงกับความเป็นจริงนะครับ ไป ข้ามมาในส่วนของ ผู้รับรองการปฏิบัติงานนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับเช่นชื่อนาย กรนะครับ นายกรเพชรปรีนะครับ ตำแหน่ง เป็นเภสัชกรนะครับอาชำนาญการพิเศษเลยนะครับ ตรงนี้ถ้ารักษาการนะครับก็พิมพ์ตำแหน่งที่รักษาการเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของกรอกข้อมูล เจ้าหน้าที่ทั่วไปนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เวลาจะพิมพ์ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับหรือกดตรงนี้พรีวิวตรงนี้ก็ได้นะครับ กดพิมพ์นะครับเรามาดูฟอร์มของเรานะครับ สวยงามนะครับ มีหน่วยบริการนะครับตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับจากฉบับ 11ครับ มีเดือนที่ ขอรับนะครับตรงนี้จะตรงกับวันที่ของในคอมพิวเตอร์ตรงนี้นะครับเป็นการคำนวณอัตโนมัตินะครับมีชื่อนะครับตำแหน่งครบถ้วนนะครับ ปฏิบัติงานครบถ้วนนะครับรวม จำนวนปีจำนวนเดือนจำนวนวันนะครับครบถ้วนนะครับตรงนี้2ที่นะครับ รวมทั้งสิ้น22ปี9เดือน29วันนะครับ มีชื่อนะครับตำแหน่งครบถ้วนนะครับผู้รับรองนะครับ ครบถ้วนนะครับ ต่อไปมาดูการกรอกข้อมูลของแพทย์นะครับ ก็จะเหมือนของเจ้าหน้าที่ทั่วไปนะครับจะต่างกันตรงที่ข้อ1นะครับฝึกเพิ่มพูนทักษะในปีที่1นะครับ ตรง ชื่อนี้ก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับเช่นเอานาย กดนะครับ เพชรงามนะครับ ตำแหน่งนะครับแน่นอนนะครับต้องเป็นนายแพทย์นะครับ นายแพทย์ นายแพทย์ปฏิบัติการแล้วกันนะครับ ปฏิบัติงานที่ปัจจุบันนะครับ โรงพยาบาล เพชรแก่งแล้วกันนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ บุรีการจัดระดับก็เหมือนเดิมนะครับพื้นที่ปกติ3นะครับ ส่วนข้อที่1นะครับฝึกเพิ่มพูนทักษะนะครับโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลทั่วไปนะครับตรงนี้จะ9เดือนนะครับโรงพยาบาลชุมชนอีก3เดือนนะครับ ตรงนี้ก็พิมพ์ชื่อโรงพยาบาลเข้าไปได้เลยนะครับ โรงพยาบาลเพชรบุรีแล้วกันนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ บุรีวันที่เริ่มต้นปฏิบัติงานนะครับก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับอย่างเช่นวันที่5นะครับ05 slash เดือนเมษายนนะครับศ. 2556นะครับ ถึงวันที่3นะครับวันที่3เดือน มกราคมนะครับ 01/57 นะครับ ฝึกเพิ่มพูนทักษะที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับก็พิมพ์ชื่อโรงพยาบาลได้เลยนะครับ โรงพยาบาล เพชรแก่งนะครับ แก่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ตั้งแต่วันที่4นะครับ04 4 slash เดือนมกรานะครับ 2557 นะครับ ถึงวันที่3วันที่4แล้วกันนะครับ4 เมษายน 57 นะครับ ต่อไปนะครับการปฏิบัติงานในปีที่2นะครับก็กรอกชื่อโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ก็ ฝึกก็ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลชุมชนนะครับ โรงพยาบาล เพชรแก่งแล้วกันนะครับ ทำงานที่เดิมนะครับ จังหวัด เพชรบุรีนะครับจัดระดับนะครับพื้นที่ปกติ 3 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 นะครับ 05/05/04/57 นะครับ ก็ถึงปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ ก็ผู้รับรองการปฏิบัติงานนะครับก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับเช่น นายกฤษนะครับนายกฤษ HP นะครับ HP นะครับ ตำแหน่งนะครับ ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลครับนี่ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับโรงพยาบาล เพชรแก่งนะครับ เพชรแก่งครับ ถ้ารักษาการก็ พิมพ์รักษาการได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เสร็จสิ้นการกรอกข้อมูลของแพทย์นะครับ ก็มาดูพรีวิวจะพิมพ์ก็พิมพ์กดตรงนี้นะครับ กรอกข้อมูลก็ครบถ้วนนะครับ ก็เป็นอันเสร็จ การกรอกข้อมูลนะครับ
ต่อไปมาดูเบื้องหลังนะครับ ฟังก์ชันที่เกี่ยวข้องในการเขียนโปรแกรมนี้นะครับ เราจะยกตัวอย่างมา 5 ฟังก์ชันนะครับ อันแรกเลยคือ TODAY นะครับ แล้วก็ EOMONTH แล้วก็ DATEDIF นะครับ ซึ่งเป็นหัวใจในการเขียนโปรแกรมนี้นะครับ มาดูทีละตัวเลยนะครับ TODAY นี้นะครับจะส่งกลับของในค่าของวันที่ปัจจุบันนะครับ EOMONTH นะครับจะส่งกลับในค่าของวันที่วันสุดท้ายของเดือน DATEDIF Y นะครับ จะส่งกลับในค่าของจำนวนปีแบบเต็มในช่วงเวลานะครับ ก็ DATEDIF YM จะส่งกลับในค่าของผลต่างนะครับ ระหว่างจำนวนเดือน ใน Start date และ End date นะครับ โดยไม่สนใจวันและปีของวันที่ทั้งสองวัน DATEDIF YM DATEDIF MD นะครับ จะส่งกลับในค่าของผลต่างระหว่างวันใน Start date และ End date นะครับ โดยไม่สนใจเดือนและปีของทั้งสองวันนะครับ เรามาลองแทนค่าดูนะครับ ก่อนอื่น ตั้งค่า format ก่อนนะครับ หรือว่าจัดรูปแบบเซลล์นะครับ ให้เลือกเป็นในรูปแบบวันที่นะครับ ต้องการแบบเต็มนะครับ Start date นะครับ ตัวอย่างเช่นทำงานวันแรกวันที่ 1 นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับ พศ 2537 นะครับ เราจะส่งกลับในรูปแบบ วันที่เดือนเต็มนะครับ แล้วก็พศเต็มนะครับ ต่อไป TODAY นะครับ พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ TODAY นะครับ กดแท็บ1ครั้งนะครับ Enter นะครับ ก็จะส่งกลับในค่าของวันที่ปัจจุบันนะครับ ซึ่งจะตรงกับวันที่ในปฏิทินด้านล่างนะครับ ต่อไป EOMONTH นะครับ EOMONTH กดแท็บ1ครั้งนะครับ ตรงนี้ Start date นะครับ เราต้องการ วันสุดท้ายของเดือนไหนนะครับเราตรงนี้ในกรณีนี้เราต้องการ ของเดือนมกรานะครับ ก็คลิกที่เซลล์ C4 นะครับ กดคอมมา1ครั้งนะครับ พิมพ์0นะครับ กด Enter นะครับ จะได้ วันสุดท้ายของเดือนที่เราต้องการนะครับ ต่อไปนะครับ เซลล์ C4 นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการแทนค่าสูตรเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ C4 คือ TODAY นะครับ ก็พิมพ์ TODAY เข้าไปในเซลล์ C4 ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ค่าเท่ากันนะครับ ตรงนี้ลบทิ้งนะครับ เพื่อประหยัดเซลล์ในการเขียนโปรแกรมนะครับ ต่อไป DATEDIF นะครับ DATEDIF y พิมพ์ DATEDIF Start date นะครับ 1 มิถุนายนนะครับ คอมมานะครับ End date นะครับ แล้ว ก็พิมพ์เครื่องหมายฟันหนูนะครับ พิมพ์ y นะครับ ปิดวงเล็บนะครับ กด enter นะครับ จะส่งกลับในค่าของจำนวนวัน ขอโทษครับจำนวนปีที่เราทำงานนะครับ ในส่วนนี้นะครับเซลล์ C5 นะครับ เหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องการนะครับ เราต้องการแทนค่าสูตรเข้าไปนะครับ คือ EOMONTH TODAY นะครับ ก็แทนสูตรแทนค่าสูตรในเซลล์ C5 นะครับ Copy แล้วก็วางได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะได้ค่าเหมือนกันนะครับ ในการทำงานนะครับ คอมพิวเตอร์ จะคิดคำนวณแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำงาน 3 วันนะครับ เช่นวันที่ 1 วันที่ 2 ที่ 3 นะครับ คอมพิวเตอร์จะคิด เอา3ลบ1นะครับ จะได้2นะครับ ซึ่งจะไม่ตรงกับจำนวนวันที่เราทำงานนะครับ ซึ่งเราจะได้ 3 วัน ถูกไหมครับ กรณีนี้ต้องบวกเข้าไป 1 นะครับ นะครับบวกเข้าไป1นะครับ บวกเข้าไปตรงนี้นะครับ บวก1นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขออนุญาต คัดลอกสูตรเลยนะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ ต่อไป DATEDIF ym นะครับ พิมพ์ เท่ากับนะครับ กด Ctrl V นะครับ ตรงนี้ก็ปรับเปลี่ยนเป็น ym ได้เลยนะครับ ครับจะได้ส่งกลับในค่าของเดือนนะครับจำนวนเดือน <coughs> ต่อไปนะครับ DATEDIF md นะครับ พิมพ์เท่ากับนะครับ กด Ctrl V จาก y เปลี่ยนเป็น md นะครับ Enter นะครับ จะส่งกลับในค่าของจำนวนวันนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการรวมสูตรทั้ง 3 สูตรนะครับ ให้เป็นสูตรเดียวนะครับ ทำอย่างไรนะครับ ก็พิมพ์เท่ากับนะครับ ก็สูตรที่เราคัดลอกมานะครับ Ctrl V นะครับ ส่งกลับในค่าของจำนวนปีนะครับ กด and นะครับ กด พิมพ์เครื่องหมายฟันหนูนะครับ พิมพ์คำว่าปี กดแท็บหนึ่งครั้งนะครับ เครื่องหมายฟันหนูนะครับ กด and อีกหนึ่งครั้งนะครับ ในเครื่องหมายฟันหนูนี้จะแสดงในรูปแบบของ text นะครับ หรือตัวอักษรนะครับ ต่อไปจำนวนเดือนนะครับ กด Ctrl V นะครับ เดือนก็คือ ym นะครับ ym เช่นกันนะครับ ตรงนี้ เราแก้ข้างบนนี้นะครับ ตรงนี้กด and นะครับ and เครื่องหมายฟันหนู พิมพ์คำว่าเดือน ครับ เครื่องหมายฟันหนูนะครับ and นะครับ Ctrl V นะครับ ตรงนี้ในส่วนของวัน เป็น MD นะครับ กดเครื่องหมาย and นะครับ เครื่องหมายฟันหนู พิมพ์คำว่าวัน กด enter ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น ระยะเวลาการทำงานนะครับ 22 ปี 8 เดือนและ 0 วันนะครับ ก็ ในส่วนของ Function ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ดาวน์โหลดโปรแกรมและ password ใต้คลิป และให้คะแนนโปรแกรมด้วยนะครับ ได้เวลาแบ่งปัน แชร์ลิงก์ให้เขาสิครับ อย่าลืมกดไลค์ ที่สำคัญอย่าลืมกด SUBSCRIBE ใต้คลิป และกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นใบเบิกอัจฉริยะ ติดตามต่อไปนะครับ